โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผู้อยู่กับผม เอ็ม เจ ที วี เอ็กซ์ สอง นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟที่ผมกำลังสร้างอยู่นะครับ ที่ผมยังสร้างไม่เสร็จนะ ผมก็จะมารีวิวนะครับ ผมยังสร้างไม่เสร็จนะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆ ep สอง นะ เนี่ยตรงนี้ผมจะสร้างเป็นไอ้นั่นนะครับ โอเค อันนี้ผมก็จะมารีวิว มีสถานีตำรวจด้วยนะครับ คือผมยังไม่ปล่อยเซิร์ฟนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ ผมก็ยังไม่ปล่อยนะ ผมก็กำลังสร้างอัปเดตอะไรอยู่ ผมยังไม่ปล่อย เข้าใจไหมอีสถานีตำรวจ โอเค ผมจะไม่แกล้งนะ ถ้าผมปล่อยเซิร์ฟนี้ไป ห้ามมาเล่น ห้ามมาขี่รถคันนี้นะครับ มันเป็นของผอนะครับ ห้ามขี่นะครับ แล้วรถพวกรถพวกตำรวจนะห้ามมาขี่นะครับ ใครมาขี่ของไอ้พวกรถตำรวจผมแบนนะครับ ใครมาขี่ห้ามขี่นะครับ ยกเว้นต้องเป็นตำรวจนะครับ ถ้าเป็นตำรวจเสร็จ มาเอาปืนได้ แต่คนธรรมดาห้ามเอาปืนนะครับ ห้ามเอานะ ผมรู้ว่าใครเอาปืนบ้าง ถ้าเป็นถ้าเป็นทุยถ้าเป็นตำรวจแล้ว เอาปืนได้ แล้วก็ขี่พวกตรงนี้ได้นะครับ แต่ห้ามขี่ตรงนี้นะครับ ห้ามขี่นะครับ ถ้าใครขี่ผมแบน เพราะมันเป็นของผออ่ะ นี่ นี่ชุดนะครับ จะเป็น เอฟ บี ไอ ก็แล้วแต่ใส่ได้ชุดชิด ครบชุด นี่ก็กดเข้าไป อ่า แล้วก็ได้แล้วนะครับทุกคน นี่รถของของผอห้ามขี่นะ เดี๋ยวผมขอเลือกปืน โอเค โอเคนะ โอเค เดี๋ยวผมพาขึ้นรถผอห้ามขี่เด็ดขาดนะครับ ห้ามขี่เด็ดขาด ถ้าเป็นตำรวจ ต้องเป็นผอเท่านั้นที่ขี่ได้ ใครขี่กูแบนมึงอะฮะ อืม ห้ามขี่นะ ห้ามขี่เด็ดขาด ถ้ามึงขี่ ถ้าถ้าใครขี่กูแบนมึง ไอ้ควย โอเค มาห้ามขี่นะครับ ผมก็เตือนแล้วนะ โอเค นี่รถผอคือแรงสุดแล้ว แต่ไม่มีน้ำหนักเลยครับ ไม่ไม่มีน้ำหนักเลยครับ รถผอไม่มีน้ำหนักเลย โอ้โห ดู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 ลอยลอยจักว้าว ไม่เป็นไรครับ ถ้ารถคว่ำเดี๋ยวมันก็กลับให้นะครับ มีร้านแมคโดนัลด์ด้วย ได้โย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  โอเค เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะ เนี่ยตรงนี้มันยังไม่มีอะไร มันจะมีชิงช้าสวรรค์แล้วก็ที่นั่งเล่น การ์ตูนไมน์คราฟต์มะ เดี๋ยวพาไปดูนี่ นี่อุโมงค์ครับ ผมชอบมากตรงอุโมงค์ นี่ตรงทรายสนามเด็กเล่นปั๊มน้ำมันก็มี เค เอฟ ซี ก็มีครับน้องๆเอ้ยชอบนะ ใครถ้าใครอยากกินน้ำก็กดนะ มันจะไหลออกมาเอง แล้วก็เดินเข้าไปใส่มันเดี๋ยวมันก็จะได้อะ เอาไหนอะคอม คอมผมก็กากเนี่ย คอมผมกากนะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคอมผมจะแหลก หน่อยนะทุกคน เอา เอา อ๋อลืมเปิด กูมันโง่จากไหนเฮีย ไป แบนมันมันแบน ผมก็ขออภัยด้วยนะ ไอ จอไม่เต็มผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมไม่ได้อัดในคอมไงผมอัดไม่เป็นในคอมเฮ้ยยัดโดเฮ้ย ถ้าถ้าตกไปแล้วคือไม่เอารถกลับมาไม่ได้เลยนะ ห้ามขี่รถไอ้พออเด็ดขาดนะครับที่ผมบอกไป ห้ามขี่ ใครขี่ผมแบน ไม่ไม่ได้แบนหรอก ผมจะไม่ให้เล่นเซิร์ฟผมเด็ดขาดเข้าใจไหมทุกคนห้ามขี่ ถ้าขึ้นไปปุ๊บ ผมไม่ให้เล่นเซิร์ฟผมมันก็จะเด้งออกนะไม่ให้ขี่รถผอถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นผอก็ เติมครับทำไมเหรอครับ เข้าใจไหมเติมครับ เติมครับเข้าใจไหม ขี่รถผอได้เติมได้เติมดิครับรออะไร เอาทำไมไปไม่ได้อะครับ เฮลิคอปเตอร์ผมยังไม่เอาเข้ามานะเดี๋ยวผมก็เข้ามายักเอา
เอา ดูซิค่าไฟกี่บาทเนี่ย
โอเค ตัดมาตรงนี้เลยโอเคห้ามขี่รถผอเด็ดขาดนะครับใครอยากขี่เติมครับ เข้าใจไหม ผมก็จะทิ้งลิงก์นะ แต่ตอนยังไม่เปิดเซิร์ฟ ผมยังไม่เปิดเซิร์ฟหรอก ใครจะไปเปิดเซิร์ฟแล้ว ให้ให้เสร็จสมบูรณ์นะครับก็รอดูนะจะมีถึง ep เท่าไหร่สสัง สังไอ เก็บรวมไอเชี่ยนี่ เข้าใจไหมทุกคน ผมก็ รถลอยชิบหายเลยไม่มีน้ำหนักเหมือนขับอยู่บนอวกาศอ่ะเออ เดี๋ยวจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาแต่ผมก็ทำพรุ่งนี้อย่าลืมติดตาม ep สอง ep สองก็จะทำเหมือนเดิมเอ้า ที่ผ่านแล้วรถติดเหรอครับพี่ อ้าย อ้ารถติดไอ้เหี้ย ที่ผ่านแล้วทุกคนรถติด เออเดี๋ยว เดี๋ยว ฟุตบอลไอ้บ้าไอ้โต เดี๋ยวเดี๋ยวตีให้แหลกชูมือเออทุกคนมันจะมีถนนอยู่ตรงด้านล่างนี้นะ ep สองพรุ่งนี้รอติดตามเลยนะครับเข้าใจไหมทุกคน เดินหน้าที่เหตุ เฮ้ มันแหลกนะก็ขออภัยด้วย ดูไม่ใจไงใจไงเช็คดู อะไรอ้าวลืมสตาร์ทรถกูก็ลืมอย่างนี้ลืมสตาร์ทรถไปแบน จู คือรถคันนี้อ่ะห้ามขี่ ขี่ได้แต่ผอเดี๋ยวพาไปลองคันอื่นบ้าง คันนี้สะใจพอละ พาไปลองคันอื่น โอ้ยมึงก็ขับยากเกินรถคันนี้เนี่ย ขับยากเกินคันนี้ปะเปะควาย ดีใจมันสมัครกันแล้วดีใจด้วย มันบั๊กนะทุกคน ไม่ต้องไปหรอกมันไม่มีอะไรติดหรอกผมมันบั๊ก อ่ะจะพาไปลองนี่รถคันนี้มันเหมือนใน จี ที เอ วี หรอกนะอืม แต่คนที่อ่ะผมไม่รู้มันเปิดไฟเลี้ยวยังไง ผมไม่รู้ทุกคนก็ไปทำเองนะผมไม่รู้ เอออ้าว อ้าว อ้าวอ้าวอ้าติดติดอีกแล้วติดอะไรบ่อยจัง ไอ้สัส เดี๋ยวตัดตอนเอาไอ้เฮียนี่ ได้ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำอันนี้แล้วนะ ไอ้ มันก็ช้านะตอนโอ้มันแรงอยู่นะ แรงอยู่นะทุกคน แรงแรงแรง ห้ามขี่นะไอ้ที่ผมจอดอยู่ตรงข้างๆ เอ้ยไม่ใช่ตรงตรงที่มันเป็นไอ้นั่นไอ้ห้าคันหรือว่าสี่คันห้ามไปขี่เด็ดขาดผมแบนนะครับต้องเติมก่อนค่อยขี่ได้ เข้าใจไหมทุกคนเติมก่อน เป็นผอก็ต้องเติมแล้วก็มันก็จะขี่รถได้นะครับท่านผู้ชม มันมันดีอะครับเออมีรถได้ขี่ด้วยเนี่ยรถเคติ ชนแม่งเลยไกลโอเคเดี๋ยวผมพาสิ่งมันจะมันจะเท่าไหร่ครับ มันก็ดีเกินคันนี้เนี่ย อีดไปจิกใจมันเสร็จใส่เกลือแบบจ้า โย เออเออเออ ไปไป โอ้ยมันก็ กระตุกเกิน ค้างเลย ผมก็ขออภัยด้วยคอมผมเพราะคอมผมกากครับทุกคน โอ้โหมึงก็ อ้า อ้าคุณแตก อะไรครับเนี่ยนั่น ไปเอารถคันอื่นนะ ผมเป็นแอดมินไงผมไม่ต้องเป็นตำรวจก็ได้เออมีปัญหาอะไรไหมอืม โอเคแล้วก็เนี่ยมันก็ไม่ต่างกันหรอกแค่เปลี่ยนลวดลายก็เหมือนเดิม โอ้โหเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อะครับลูกน้องไปไอ้ แรงแรงคันนี้แรงสุดแล้ว ปืด อ้าวเอ้ารถตีลังกาโอ้ มันเก่งอะครับ อืม ก็รอวันพรุ่งนี้นะครับ ep สองก็ไอ้นี่เนี่ยรีวิวอะ ผมก็จะพยายาม ตรงกลางจะมีพวกเอฟเฟกต์คนตายแล้วก็ทหารยิงตรงๆนะครับ แล้วมันจะมีรถตำรวจให้ แต่ มันขี่ได้นะทุกคน เดี๋ยวไปหาปล้นนะ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ดิฟเกินไอ้เหี้ยนี่ โอ้ดิฟดิฟ โอ้เกือบ โอ้ มึงก็เกินไอ้เหี้ย โอ้ ยาคู ยาคูยาคู ไปไปอย่าไปอย่าไปอย่าไป โอเคทุกคนสำหรับสำใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ผมก็จะมา เดี๋ยวผมก็จะปล่อยอีกไม่ไม่กี่เดือนเอง ผมจะปล่อยอีก ห้าเดือน นะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย